If love is a game, don't play it as someone's choice. ถ้ารักคือการเล่นเกม ก็อย่าไปเล่นเพื่อที่จะต้องเป็นตัวเลือกของใคร ถ้าเลือกได้เนี่ยใครๆก็อยากเป็นคนที่ใช่ของคนที่เราชอบทั้งนั้นแหละครับ แต่การเอาชนะใจใครสักคน ให้เขารู้สึกแบบเดียวกับเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ยิ่งถ้าเขาคนนั้นดันมีใครบางคนอยู่ในใจแล้วด้วยเนี่ยก็อาจจะยิ่งทำให้เรื่องที่ยากอยู่แล้ว ยากขึ้นไปเป็น 2 เท่า เพราะนอกจากจะเอาชนะใจเขาแล้ว เราก็อาจจะรู้สึกว่าเรายังต้องแข่งกับคนที่ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ที่นั่งอยู่ในใจเขาอยู่แล้วด้วย <laughs> จริงไหมแต่ความรักมันเป็นความรู้สึกที่บังคับกันไม่ได้ การพยายามเพื่อใครสักคนที่ไม่มีความรู้สึกให้เรา แถมเขายังมีใจให้คนอื่นไปแล้ว ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราพยายามฝืนตัวเอง ไปลงแข่งในเกมที่ถูกเล่นจนจบเผลอๆมันมีผู้ชนะไปตั้งนานแล้ว แต่เราก็ยังพยายามลงไปเล่นอยู่ เอาใจลงไปเล่น สุดท้ายแล้วครับก็มีแค่เรานี่แหละที่ต้องเจ็บปวดจากการพยายามครั้งนี้ แต่ในความจริงครับความรักมันไม่ใช่การแข่งขันนะครับไม่ได้มีผลแพ้ชนะเหมือนในเกม มันมีแค่ความรู้สึกรักกับไม่รักเท่านั้นเลยรักคนที่เขาไม่ได้รักเรา ต่อให้เราทำดีแค่ไหนครับ เราก็เป็นได้แค่คนดีในสายตาเขา ไม่ใช่คนที่เขารักเรา ถ้าเรารักใครแล้วต้องพยายามมากมายขนาดนี้ หรือต้องฝืนใจ เรายอมไปเป็นตัวเลือกของเขาดีกว่าครับ แสดงว่าความรักนั้นอ่ะ มันอาจจะยังไม่ใช่ของเรานะครับ สิ่งเดียวที่เราทำได้คืออะไรครับ ต้องตัดใจจากเขานะครับ ความรักไม่ใช่การเล่นเกม ถ้ารักคือการเล่นเกม ก็อย่าไปเล่นเพื่อที่จะต้องไปเป็นตัวเลือกของใคร